ครับพี่น้อง มันหมานครับเปิดนี่ โอ้ย ยังครับครับพี่น้องนี่แหบ่น้อย <laughs> ทำงานแล้วครับ บ่น้อยบ่ได้ทายนะบ่น้อยมันจ่อมว่าฝูงครับ นี่ครับพี่น้อง ฝูงนี่น่าจะ ยี่สิบสามสิบโลอยู่ยี่สิบโล
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศการวานแหครับพี่น้อง วานแหของบ่าวน้อยครับ บ่าวน้อยนี่มา มาวานแหที่ฝายบ้านแข้นะครับน้ำกำลังมาแรงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เนื่องจากบ่าวน้อยได้ มาพากย์เสียงนะครับ เนื่องจากคลิปต่อไปนี้ บ่าวน้อย อั่น บ่สามารถจะตั้งกล้องถ่ายได้นะครับ เพราะว่าจังหวะที่บ่าวน้อย ได้ วานไปนั้น เห็นปลาขึ้นนั้นบ่สามารถจะตั้งกล้องถ่ายทันนะครับ ไปครับพี่น้องไปรับชมเบิ่งนำกันครับว่าสิได้หลายส่ำใดน้อครับ
ครับพี่น้อง มันหมานครับเปิดนี่ โอ้ย ยังครับครับพี่น้องนี่แหบ่น้อย <laughs> ทำงานแล้วครับ บ่น้อยบ่ได้ทายนะบ่น้อยมันจ่อมว่าฝูงครับ นี่ครับพี่น้อง ฝูงนี่น่าจะ ยี่สิบสามสิบโลอยู่ยี่สิบโล นี่ครับ ขอโทษครับพี่น้อง นี่กะ เออ นี่ครับ ปลาฝูงครับ นี่ เลย เนี่ยมามันหมานครับ นี่ คือแหลกในชีวิตครับพี่น้องนี่เบิ้งครับ เปิดเดี่ยวครับอืมไม้ คนวาน ไม้ฝายบานแขนะครับ นี่มันหมานครับ ฮะพี่น้องเดี๋ยวมาหน่อยพี่เลย เด็กเกิดครับ ปลาเหียครับ ไม้ธรรมชาติครับ แต่ว่าไม้ เป็นฝูงปลากุมนะครับ ฝูงปลากุมพี่น้อง อีกอย่างเดียวบริไทย ตอน เห็นนะครับเพราะ สูง ครับพี่น้อง <coughs> มันหมาน เอออย่างคักเลยครับ นี่ครับ พี่น้องเอ้ยมันหมานครับเราครับมื้อนี้คุณ บรรยากาศ ฝายบ้านแข้นะครับ ประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง นี่ครับประวัติศาสตร์เลยครับวานเฮีย เกือบสอบปุ๋ยหนึ่งครับ ในประวัติศาสตร์เราหลายปีครับ นี่ ว่าหันว่าท่านบ่ได้เลี้ยงมา
ท่านเอาเบิ่งในกระสอบเบิ่งในกระสอบ
นี่ครับ เพิ่น นี่ครับพี่น้อง
วานเดียววานเดียว
นี่ครับเพิ่นกับหมานเพื่อนว่าหันเปิดเดียวเพื่อน นี่ครับ พี่น้องนี่
แหฝรั่งแหฝรั่ง
อืมนี่ครับแหฝรั่งไทยถ้ำครับพี่น้องนี่
ฝรั่ง
บรรยากาศ สายบ้านแขครับนำกำลัง มาแห้งครับ บรรยากาศเนาะ เราหน่อยพักโยกอยู่ครับช่วงนี้ น้องครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยหมานแล้วนะครับนี่เดี๋ยวบ่าวน้อยเอาให้เบิ่งเนาะครับ อ่าเนี่ยเลยบ่าวน้อยเตรียมสิกลับแล้ว นี่ครับ ในโลกประวัติศาสตร์แล้วครับพี่น้องเกือบ เกินครึ่งอยู่ครับครึ่งกระสอบอยู่นะครับพี่น้องพูดป้าบ่าวน้อยจะอยู่พูด เดี๋ยวบ่าวน้อยจะไปเอาไปให้เบิ่ง กับหมานกันครับ
มันหมานครับมันหมาน
ขอบคุณครับ
หมานน้องกันหมานน้องกันครับ
ครับ ไปเด้อครับนี่เด้อครับพี่น้อง บรรยากาศ กำลังวานนะครับ ครับพี่น้อง อืมตัวนี้ป้าเบาหน่อยวานที่แรก นี่ กับตัวนั้นนะครับ ไป เพิ่งกระไดกระสอบหนึ่งเฮือนครับเมื่อเหรอ
มาเลยพี่น้อง
เนี่ย
เมื่อเลี้ยวไปหาหญ้าให้งัวก่อนพี่น้อง
มันมานแล้วครับนี่ครับ มันมานครับ
มันหมานน้องกันครับ
เอาล่ะเนาะครับพี่น้องบ่าวน้อยก็ได้ถือว่าได้กลับมาถึงบ้านนะครับ บ่าวน้อยก็เลยถ่ายตอนที่ถ่ายตอนเทปลาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับบ่าวน้อยขอฝากนำแหน่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยนำแหน่ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยบ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ ก็ถือว่าหมานพอสมควรเนาะครับนี่ครับพี่น้องปลาก็ถือว่าค่อนข้างได้ มากพอสมควรเนาะครับนี่ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ